สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนแล้วก็อัปเดตนะคะ เรื่องราวของศิลปินจีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะเออไม่รู้ทำไมว่า <laughs> inbox นะคะในแฟนเพจของแอดวานเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆขอมาเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณเฉิงอี้ ซึ่งปกติแล้วหวานก็ลงเกี่ยวกับคุณเฉิงอี้เยอะอยู่นะอ่ะมาได้ค่ะ <laughs> ขอมาก็ลงให้นะคะ เฉิงอี้นะคะ พระเอกยอดนิยมของ สาม แพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็มีนะคะแพลตฟอร์ม Tencent Video แพลตฟอร์ม iQIYI ซึ่งเราจะได้เห็นเขาบ่อยหน่อยก็คือบน iQIYI แล้วก็มีแพลตฟอร์มนะคะของทาง Youku ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะข่าวดีก็มีโอ้โหละครใหม่ถึง ห้า เรื่องด้วยกันค่ะ ก็รอออนแอร์ของคุณเฉิงอี้อยู่นะคะ คุณเฉิงอี้นะคะเข้ามาเดบิวต์อยู่ในวงการเนี้ยเข้ามาในวงการบันเทิงนะคะ ก็นานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ ทีละขั้นทีละตอนก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆ แล้วก็มีรากฐานที่มั่นคงนะคะ เพราะว่ามีทีมงานที่คอยสนับสนุนอยู่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็ทักษะการแสดงของคุณเฉิงอี้ก็ได้รับการขัดเกลานะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์มานานยาวนานเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ นอกจากนี้แล้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ ประมาณ สี่ ปีเนี่ยแหละค่ะ ความเรียกว่าความยอดนิยมของคุณเฉิงอี้นะคะ ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วรวดเร็วเลยนะคะ ก็กลายเป็นว่ามีแฟนคลับอยู่ทั้งในประเทศจีนที่หนาแน่น แล้วก็นอกประเทศด้วยอย่างประเทศไทยก็มีกลุ่มแฟนคลับของคุณเฉิงอี้อยู่นะคะ หวานก็เห็นแวบๆเช่นเดียวกันนะคะ หลายๆท่านที่อยากจะติดตามข่าวสารทุกเรื่องทุกราวของคุณเฉิงอี้ก็สามารถไปติดตามนะคะ หาข้อมูลได้จากนั่นแหละค่ะแฟนคลับนะคะ แฟนเพจของแฟนคลับของคุณเฉิงอี้นั่นเองนะคะ ก็หวานว่าคนที่จำนะคะจำตัวละครที่คุณเฉิงอี้เล่นได้ดีที่สุดหวานว่าน่าจะมาบทของหลินจิงวี่นะคะ ในเรื่องกระบี่เทพสังหารนั่นแหละค่ะ ที่ในเรื่องนั้นมีคุณมีคุณเจ้าลี่อิงเล่นเป็นปี้เย่าอ่ะนะคะ ก็เรื่องนั้นก็ทำให้มีคนจำหน้าจำตาของคุณเฉิงอี้ได้อย่างดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มาดังเป็นพลุแตกนะคะ จากเรื่องหลิวลี่นะคะ ปลดผนึกหัวใจนะคะ ในบทของอี้ซือเฟิงนะคะ ซือเฟิง ซือเฟิงนะคะ เรียก เรียกทั้งเรื่องเลยนะคะ นางเอกของเรานะคะ ตอนนั้นคือเฉิงอี้เล่นคู่กับหยวนปิ่งเหยียนนะคะ ก็ถือได้ว่าติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย แล้วหลังจากนั้นก็ได้มาประกบนะคะ เป็นพระเอกนางเอกคู่กัน เอ่ออย่างแท้จริงกับคุณหยางจือด้วย เพราะว่าในเรื่องของกระบี่เทพสังหารนั้นนะคะ ก็ได้เล่นกับคุณหยางจือ คืออยู่ในเรื่องเดียวกันเช่นเดียวกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาก็มาเป็นพระเอกนางเอกคู่กันในเรื่องอวนกลิ่นละอองรักนะคะ ก็เป็นแนวเซียนเซียอีกเช่นเดียวกันค่ะ ก็ดังต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าในบทที่มันมีความรู้สึกว่าตายแล้วเดี๋ยวเฉิงอี้จะต้องกระอักเลือดอีกแน่ๆเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นมานะคะ ก็มาในแนวของวิชายุทธแล้วค่ะ อย่างเรื่องหอดอกบัวลายมงคลนะคะ ก็เรียกได้ว่าสร้างความ ระเบิดระเบ้อเลยนะคะ ก็ <laughs> คือคนติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ แต่ลักษณะก็ยังคงเป็นจอมยุทธที่มีพิษอยู่ในร่างกาย ก็บางทีก็กระอักเลือดบางทีก็ไม่มีแรงนะคะ ทุกคนก็ลุ้นให้เฉิงอี้ได้รับบทที่เป็นจอมยุทธที่มีผู้ที่เป็นสุขภาพแข็งแรงบ้างนะคะนะจุดนี้ก็เดี๋ยวได้ได้ดูแล้วนะคะ ก็มีหลาย ๆ เรื่องที่คุณเฉิงอี้ได้ถ่ายทำเอาไว้นะคะแล้วหลังจากที่ได้รับความนิยมมีแฟนคลับเพิ่มสูงมากๆแล้วนะคะ แน่นอนว่าก็มีแบรนด์ high-end ต่างๆ รวมทั้งผลิตภัณฑ์มากมายก็มานะคะเออทำงานร่วมกันกับคุณเฉิงอี้เนี่ยแหละค่ะ ก็ไปเป็นโฆษกไปเป็นพรีเซนเตอร์เป็น ambassador นะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินจีนที่ได้เดินทางไปร่วมงานแบบ fashion week ที่ยุโรปด้วยนะคะ ก็ยินดีกับคุณเฉิงอี้ด้วย ก็เห็นเขามาตั้งแต่ในช่วงที่แบบเพิ่งเพิ่งจะแบบอืมเป็นมีคนจำได้อะไรแบบนี้ด้วยจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ เราก็จะได้เห็นถึงความเจริญเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จของคุณเฉิงอี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะเรื่องของซีรีส์ที่มีคนอยากดูเยอะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Legends Hero นะคะ The Legends หรือว่าอีกอีกมันชื่อมันคล้ายๆกันน่ะคือเรื่อง Heroes เนี่ยนะคะคือนิยายต้นฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษเขาแปลใช้คำว่า Heroes ส่วนซีรีส์ใช้คำว่าเอ่อ The Legends นะคะก็แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยค่ะสำหรับนวนิยายต้นฉบับนะคะก็คุณผู้คุณซุนเซียวค่ะเป็นผู้ที่เขียนนั่นเองนะคะโครงเรื่องก็มีความมีความแบบเออตัวเอกคือเป็นฮีโร่สุดๆเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นแนวกำลังภายในที่น่าจะมีที่น่าจะหลังจากที่ on air แล้วนะคะจะเป็นที่ชื่นชอบมากๆเลยนะคะตลาดก็แน่นอนว่ามีทั้งผู้ชายชอบดูเรื่องแบบนี้แล้วก็ผู้หญิงก็ชอบดูเพราะว่าเป็นแฟนของคุณแฟนคลับของคุณเฉิงอี้อยู่ใช่ไหมคะส่วนผู้กำกับนะคะก็ได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่มีชื่อเสียงอย่างเรื่องนี้ก็ผู้กำกับยางเหวินจินนะคะก็สร้างตำนานมาแล้วในซีรีส์เรื่องอื่นๆซึ่งเป็นจีน costume โบราณหลายเรื่องอยู่รวมทั้งมีแบบให้คุณหลินเฟิงนะคะมาเป็นผู้กำกับศิลป์อยู่ด้วยค่ะก็ภาพก็สวยแสงก็สวยมากๆเลยนะคะเรื่องนี้นะคะได้ข่าวลือมาว่านะคะทุนสร้างเบาๆสามร้อยล้านหยวนค่ะเพื่อนๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะสามร้อยล้านหยวนคือมันรวมหมดทุกอย่างก็รวมค่าตัวนักแสดงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เอฟเฟกต์อะไรต่างๆเต็มที่เลยนะคะมิน่าล่ะพวกเราเลยยังไม่ได้ดูนะคะต้องรอก่อน ต้องให้เขาใส่ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวพวกเราก็คงจะได้ดูกันนะคะทีนี้มาที่สื่อรักปีศาจจิ้งจอกนะคะก็ในในเรื่องที่เป็นภาคของเล่รักเพลงดาบนะคะเรื่องนี้ก็ถ่ายทำเสร็จไปแล้วนะคะสดๆร้อนๆเลยค่ะก็เป็นการคู่กันนะคะของคุณหลี่อี้ถงแล้วก็คุณเฉิงอี้นั่นเองแล้วก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการมี title นะคะมีตัวอย่างออกมาแล้วก็มีโปสเตอร์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทางด้านของพระเอกนะคะเฉิงอี้ของพวกเราเล่นเป็นโอ้โหปรมาจารย์ด้านวิชายุทธค่ะวนรุ่ยอันเลยนะคะก็บอกเล่าเรื่องราวของเขาเนี่ยแหละค่ะก็ เขาเป็นฮีโร่แน่นอนนะคะเป็นฮีโร่ฮีโร่ของใต้หล้าแห่งนี้นะคะแล้วก็เข้าร่วมกองกำลังเพื่อต่อสู้กับความชั่วร้ายอย่างกล้าหาญเลยค่ะแล้วก็ผนึกกำลังนะคะกับเย่เฟยก็คือนางเอกของพวกเรานั่นเองนะคะซึ่งถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นด้วยการมาเป็นเขาเรียกอะไรถูกส่งมาอีกทีเป็นหมากอีกทีหนึ่งให้กับตัวร้ายนะคะแต่ว่านางเอกของพวกเราซึ่งเป็นแมงมุมพิษอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็ค่อยๆปรับนะคะค่อยๆปรับเพราะว่าความรักเปลี่ยนได้ทุกอย่างค่ะเพื่อนๆสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์ S Plus นะคะก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆของทาง iQIYI เขานะคะคือทั้งสาม ทั้งสาม part เลยมันมี part แรกก็คือคุณหยางมี่แล้วก็คุณกิงจินนะคะคุณจงกงจิน <laughs> แหมกิงจิน <laughs> กงจินค่ะแล้วก็มี part ที่สองนะคะไอ้เรือนรักไม้ไผ่อะไรนั่นนะคะก็ของคุณหลิวซือซือนะคะแล้วก็คุณอ่าคุณจางอินหลงนะคะแล้วก็มานี่นะสำหรับคุณ เฉิงอี้แล้วก็คุณหลี่อี้ถงนะคะใน part ที่สามก็คือเนี่ยแหละค่ะเล่รักเพลงดาบนะคะมาที่การร่วมงานนะคะของเฉิงอี้กับทาง Youku กันบ้างนะคะก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการในปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะก็จะเป็นจีน costume โบราณนะคะแนวไขคดีระทึกขวัญค่ะนั่นก็คือเรื่องนะคะ twenty-four Strategies of Chang'an นะคะเรื่องนี้ก็มาร่วมงานกันนะคะกับคุณเล่ยเจียอินแล้วก็คุณอี้หยางเซียนซีด้วยนะคะโอ้โหมาเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะการแก้แค้นค่ะของพระเอกค่ะเรื่องนี้เข้มข้นนะคะเดี๋ยวก็รอชมกันได้ที่ทาง Youku นะคะผู้กำกับคือคุณติงเฮยค่ะเป็นผู้กำกับที่โด่งดังได้ทั้งเรตติ้งได้ทั้งรางวัลมาแล้วนะคะเขานั้นนะคะเคยแบบหลายครั้งอะที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Magnolia Award นะคะสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมค่ะจากอย่างน้อยอ่ะจากสามเรื่องนะคะ <laughs> จากสามเรื่องแน่นอนนะคะนอกจากนี้ก็ยังได้รับรางวัลนะคะก็ที่สูงสุดก็คือเอ่อ Honor of the Police เป็นแนวแบบจีนปัจจุบันเป็นแนวแบบใส่เครื่องแบบนะคะก็ได้มาแล้วแล้วก็เรื่องอะไรอีกนะเรื่องอะไรมังกรเอ้ยอย่าเลยจำไม่ได้จำไม่ได้เราอย่าพูดแต่ว่าคุณติงเหอนี่ได้ได้มาหลายรางวัลแล้วแล้วก็มีในแต่ละปีเนี่ยเขามักจะได้รับการเสนอชื่อในไอ้นี่แหละค่ะการเข้าชิงรางวัล Magnolia Award นะคะก็ประกันคุณภาพระดับสูงของฝ่ายผลิตแล้วกันเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าทีม director หัวหน้าทีมผู้กำกับนั่นเองนะคะเออส่วนรู้ไหมคะใครมาเขียนบทละครนั่นก็คือคุณหวังเจียนค่ะมาเขียนบทละครให้กับเรื่องนี้นะคะโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยคุณหวังเจี้ยนนะคะเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมเขาเป็นคนเขียนหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะเขียนบทละครเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีความคาดหวังอีกแล้วนะคะจะเจ๋งอยู่เรื่องเดียวไม่ได้นะคุณหวังเจี้ยนก็ต้องเจ๋งในเรื่องอื่นๆด้วยอันนี้อันนี้ได้อยู่แล้วเพราะคุณหวังเจี้ยนเขาก็มีรางวัลการันตีแล้วก็มีความเจ๋งอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะก็มาเขียนให้กับเรื่องนี้แหละค่ะก็เป็นโปรเจกต์ที่คุณเฉิงอี้ได้ร่วมงานกับทีมงานฝ่ายผลิตที่เรียกใช้คำว่าอะไรเลิศนะคะเลิศเลอ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีแนวแบบจีนปัจจุบันนะคะให้คุณเฉิงอี้ได้ได้แบบว่าแสดงความสามารถอีกนั่นก็คือ Deep Lurk นะคะเรื่องนี้ท่านใดอยากอ่านนิยายต้นฉบับเนาะ The Secret Drive นะคะชื่อภาษาอังกฤษแต่ว่าชื่อซีรีส์คือ Deep Lurk นะคะสำหรับเรื่องนี้โอ้โหค่ะถ้า on air มานะคะแหมถ้าเรียงเรียงกัน on air มานี่รับรองได้ว่าคุณเฉิงอี้ติดชาร์ตอยู่ สาม เดือนไม่น่าจะพลาดนะคะน่าจะเป็นคุณเฉิงอี้อยู่คนเดียวนะคะถ้า on air แบบเรียงเรียงกันสำหรับทั้งสามแพลตฟอร์มเลยนะคะก็เป็นดาราชายอีกท่านหนึ่งนะคะรุ่น เก้าสิบ นะที่มีผลงานโดดเด่นมากๆในรุ่นเดียวกันแล้วก็เป็นดาวรุ่งเลยนะคะก็คือคุณเฉิงอี้นั่นเองค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เออดูกันทุกๆแพลตฟอร์มเลย <laughs> ไม่ว่าผลงานจะออกมาแพลตฟอร์มไหนนะคะ iQIYI Tencent Video หรือว่า Youku นะคะดูหมดค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ